ดูโมเน่นะ เช้ามามันก็จะมีกิจวัตรประจำวัน ตื่นมานี่อย่าเพิ่งเอาอาหารให้กินนะจ๊ะ ไม่กินค่ะ ต้องไปอึก่อน ออกไปนอกห้องแล้วก็กลับเข้ามา แล้วก็จะกลับมานั่งจ้องหน้าแบบเนี้ย เนี่ย นะ นี่อะไรลูก อือฮึ นี่อะไร นี่ นี่อะไรครับ นี่ นี่อะไรเนี่ย หือ หือ ดูมันนั่ง นี่ <laughs> นี่อะไร แล้วดูเน่ทำ นั่งจ้องหน้า ข้าวปลาไม่กิน เช้าไปใช่ไหม แต่เดี๋ยวก็กิน ต้องเปลี่ยนให้เขาเรื่อยๆนะคะ ทุกวันนี้ต้มไก่ให้กินค่ะ เมื่อวานต้มปลา พอกินต้มปลาแล้วก็ติดใจ ก็ต้มไก่ก็ไม่กิน จะกินต้มปลา เดี๋ยวรอร้านเปิดก่อนนะลูกนะ ซูเปอร์ยังไม่เปิดเลย มันจะเป็นปลาในโฮมเฟรชมาร์ทอะค่ะ เอามาต้มแล้วเขาก็จะกิน ไก่ก็เฉพาะสันในไก่เท่านั้น เอามาต้มไว้ให้เขา ถึงเวลาก็เอาให้เขากิน เขากินแค่เนี้ยค่ะ อย่างอื่นก็ไม่กิน เนี่ยนะคะ ไปดูเขาทำ นักจ้อง <laughs> จ๊ะเอ๋ โมเน่ โมเน่ ทำอะไร ทำอะไร เอาอะไร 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 ก็เอาอาหารวาง